ก็มาจับงูกันต่อนะครับ ที่แถวกาญจนวนิชนะครับ นี่ครับชาวบ้านให้มาจับงูนะ งู โอเคไหมครับ
โอ้ต้องขอบคุณหน่วยกู้ภัยมากเลยค่ะ ที่มาช่วยพวกเราวันนี้
อ๋อ
ตกใจมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
โอ้ โอเคครับครับ
ดูแลทุกสุขประชาชนได้อย่างดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทีมนี้ดูแลดีอยู่แล้วครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แจ้งได้ครับตลอด24 ชั่วโมง
ขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
งูอยู่ไหนอ่ะ
นู่นครับบนต้นไม้
อ๋อ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ยมาจับงูกัน โอ้ยไปอยู่ได้ไงครับเจ้างูเอ๋ย บนต้นไม้ โอ้
อ๋อตัดก็ได้ตัดได้ ตัดได้ครับ เออมาช่วยมาช่วยมันช่วยลงมาเลยเดี๋ยวผมจับไป
เลื้อยไปทำไมครับบนต้นไม้ที่อื่นมีเยอะตั้งแยะ โอ้ สูงลงมาก่อนครับสูงลงมาก่อน เต็มที่ครับเต็มที่ครับนี่จับงูครับ
เออใช่
ซาตื้อได้จีบหรอ
รักสัตว์ครับรักสัตว์ครับ งูลงมาแล้วครับ งูลงมาแล้วครับ นี่ อ๋อโอ้โห
นั่นควันอยู่เราเอาแน่
โอ้
นี่เปลี่ยนมาตาได้เลยตอน
นี่ครับโอ้ จับงูเลยจับงูครับ
บุ้งเลย
เดี๋ยวไปควันงู
เออแต่คงก็ได้
โอ้ย น้องไม้จับเซียนมากเลยครับน้องไม้
ถ้ากูไม่ตกนะ
เดี๋ยว ยาวกี่เมตรได้ครับนี่
มันฟันตัวเลยวะนี่
นี่ ไม่
เอาเลยนะ
อ๋อเอา
เดี๋ยวหนึ่งโก้นะหนึ่งโก้
แล้วงูนี่ไอ้ยะมันจบอยู่ที่สูงนะ งูหัวสูง
เออเอา เอา เอา
เอา
ต่อไปคืนสู่ธรรมชาติ
ครับครับคืนสู่ธรรมชาติครับจะไปปล่อยสู่ธรรมชาติครับ
เดี๋ยวนี้นะน้อง
ฮะไม่จับตรงนี้แล้วไปปล่อยหน้าบ้านครับเดี๋ยว
ไปไปก่อน
น่าจะไปปล่อย ที่ปลาเลย อ๋อ นี่ไปเลยครับปลาจะงูไปก่อนครับ เดี๋ยวไปปล่อยสู่ธรรมชาติกันนะครับ